คุณเป็นพ่อเขาจริงเหรอ
ทำมากับมือ
ปล่อยเขาได้แล้วนะ
ว้าว
ฉันภูมิใจในตัวคุณ
อย่ามาแตะเมียฉันนะ
แค่แฟนต่างหาก
แฟนก็ได้
แค่แฟน
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเงียบหน่อยเงียบหน่อยครับเงียบหน่อยครับเงีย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 บหน่อยครับ
หน่อย
นี่แหละ
แองเจล่ามาเรียโลเปส แต่งงานกันไหม
แต่งสิ
จริงนะ
นี่ขอฉันดูหน่อยสิ
ใส่ได้ไหม
มรดกประจำตระกูลเหรอ
ก็ประมาณนั้น
อืมมาฉลองกันหน่อยพวกเราเต็มที่เลย
เธอชอบไหม
แง่อยู่แล้ว